ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารที่เห็นทำหน้ากันแบบอย่างนี้แบบโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกุ้มอกกุ้มใจท่านผู้ชม้ดูของในรายการเราเนี่ย
โอ
นี่จากร้านร้านเดียวนะ
ครับ
ที่เขาให้ใจกับเราแล้วเขาก็นำผลิตภัณฑ์เขาหรือ้ของเขาออกมาโชว์ให้เห็นว่าความสดของเขามันมีขนาดไหนอย่างไรร้านนี้ชื่อร้านครัวเจ้าพระยา
โอ ครับ ครับ
ชื่อแปลกมากฮะทำไมแปลกเพราะว่าชื่อครัวเจ้าพระยาแต่อยู่ที่จังหวัด
แต่ สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
หนูรู้เลย
ทำไมอะครับ
เรือ เขาเป็นเจ้าของเรือ
ฮะ
อ๋อ
เรือเขามีหลายๆลำเนี่ยเขามีฉายาว่าเรือเจ้าพระยาจะมีเจ้าพระยา1เจ้าพระยา2เจ้าพระยา3อยู่ที่หมายเลขเรือ
อ๋อ อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นเขาตั้งชื่อเป็นมงคลให้กับเรื่อง
อ๋อเหรอ
เพราะว่า
เขา
คนเนี้ยเขาเป็นไตคือเป็นคนที่ออกเรือไปหาปลามาก่อนเขาทำไตมาก่อนเขาทำเรือมาก่อน
อ๋อ ทำมาเห็นบอกนานเลยนะทำมาหลาย
อ๋อ
40 กว่าปีครับ
40 กว่าปีเป็นไตแล้วปัจจุบันก็มาทำร้าน
ทำร้านเป็นชื่อร้านว่า ครัวเจ้าพระยาก็คือเอาชื่อเรือที่เขาเคยทำมาแหละ
แล้วที่เราได้ยินเรื่องตงตงอันนั้นคืออะไรเหมือนไต่นี่ไหม
ตงก็คืออันนั้น ไม่ใช่ครับตงนี่คือเก็บตงเอาไว้แบบน้ำค่าไฟ
เก็บค่าตง
อ๋อ
คนละอย่าง
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับเรืออะไรนี่ใช่ไหม
ตงไม่เกี่ยวครับไตเนี่ยเรือครับ
ไต
อ๋อไต่เรือโอเค
ที่มันเท่มากๆเมนูที่จะมาสอนในวันนี้คือเมนูที่เรียกว่าแก้มปลาทูทอด
ขอโทษขอโทษ ฮะ
ท่านได้ยินไม่ผิดครับ แก้มปลาทูทอดวันนี้นะครับร้านนี้เอาแก้มปลาทูทอดขายอย่างเดียวแยกต่างหากนะแยกต่างหากแล้วแก้มที่ว่านี้เป็นแก้มปลาทูสด
ฮะ
โอ้โหมันเท่มากๆท่านผู้ชมฮะ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสาวงจุ้ยเจริญจากร้านครัวเจ้าพระยาครับ
ครับ ไต่วงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเชิญครับ นี่เพิ่งขึ้นจากเรือมาหมาดๆเลยนะ
โอ้
สวัสดีครับ
ครับ
โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
อันนี้เขากอดกันนี่เขามีความหลังกันนะครับ
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะมาเป็นไตเนี่ยไปยืมเงินโก้ไว้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาไม่ใช่เหรอ
หนูต้องไปยืมเขาอ่ะ
อ๋อเราไปยืมเขาเหรอ
หนูถามไต่ว่าหนูพูดจริงไหมไต่วง
ถามไต วง
ใช่ครับ
นะครับหนูเนี่ยเคย
อ๋อเจ้าพระยาคือชื่อเรือ
ใช่ครับ เรือผมซื้อจากสมุทรปราการมาชื่อเจ้าพระยาและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มาสร้างร้านอาหารครัวเจ้าพระยามาจากเรือเจ้าพระยา
นี่
แล้ว ก็จึงเอาชื่อเรือเจ้าพระยาตั้งเป็นร้านครัวเจ้าพระยาเพื่อเป็นสิริมงคล
อ๋อตัวพูดถูกหมดเลย
คือเขาเนี่ยรู้จักกับไต่มุ้ย
นะครับ
ไต่มุ้ยเป็น
เนี่ยก็เป็นพี่ชายหนูที่ไต่มุ้ยเขามีเมียชื่อพี่ยาวเขาก็เป็นไต่ออกเรือนี่แหละอยู่ประจวบคีรีขันธ์
ใช่ ครับ
อ๋
เลย
ทีเนี้ย
อ
รู้จักกัน
ใช่
เขาสนิทกับไต่มุ้ยเขาบอกว่าโก้ไม่เห็นไปหาไต่มุ้ยเลย
อ๋อ
ว่าหนูรู้จักกับไต่มุ้ยมา20 กว่าปี
แต่มุ้ยครับที่โก้ไม่ไปมันมีเหตุผลนะครับ
ยังไม่ได้คืน
ใช่
อ๋อทำไมครับ
ตังค์เขา
ยังไม่ได้คืนเงินครับคือตอนนี้ก็ยังไม่มีคืนนะครับตอนนี้แล้วก็เชื่อว่า
ชักครับชักดาบครับอาไต่
ใช่เชื่อว่าชักดาบนะแต่อาหารที่เห็นทั้งหมดนี้เป็นของร้านนั่นเอง
โห ครับ
ครับ
นะทุกอย่างนี่ ของที่ครัวเจ้าพระยาถ้าท่านอยากจะรับประทานอาหารทะเลผมกล้ารับรองได้ไปที่ครัวเจ้าพระยาไม่ผิดหวังครับเรามีทุกเมนูที่อยู่ในทะเลเพราะเรามีเรือ
ของเราเอง
จับปลาในทะเลอยู่ครับ
ครับและ
ปัจจุบันนี้มีอยู่3ลำครับ
ยังมีอยู่3 ลำถามนิดนึงนะครับมันอยู่ตรงไหนครัวเจ้าพระยา
ครับ ครัวเจ้าพระยาอยู่ตำบลบ้านบ่อจังหวัดสมุทรสาครกิโลเมตรที่38นะฮะท่านวิ่งจากกรุงเทพไปจากถนนพระราม2กิโลเมตรที่38เลี้ยวซ้ายระหว่างตรงข้ามกับทางแยกบ้านแพ้วพอดีเลยครับ
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่ต้องคิดเลยฮะปักหมุดฮะ
ปักหมุด
จากมุด
ปักหมุดได้เลยฮะร้านครัวเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรสาครเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมว่า อยู่บ้านบ่อนะครับไม่ใช่บางบ่อนะฮะ
บ้านบ่อบ้านบ่อ
บ้านบ่อตำบลครับ
เดี๋ยวถ้าไปบางบ่อไปนู่นเลยนะฮะ
ตำบลบ้านบ่อ
บ้านบ่อนะ
สมุทรปราการเลยนะฮะ
บ้านบ่อ
อยู่บ้านบ่อ
ตำบล
พิกัดง่ายๆก็
ตำบล
บ้านบ่อจ้ะ
อยู่ตรงข้ามกับไอ้ทางแยกของบ้านแพ้วอะเลี้ยวซ้ายแล้วตรงเข้าไปเลย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ6 กิโลครับ
6 กิโลแต่เป็น6 กิโลที่จะมีความสุขอย่างยิ่ง
ใช
ใช่
เพ่ราะอาหารการกินเหลือรับประทาน
โอ้โหเลย
แล้วของมันสดคือเวลาขึ้นมาจากเรือเนี่ยจริงของมันสดแล้วอะไรก็อร่อยอาหารทะเลเนี่ยความสดได้เปรียบครับ
ใช่ สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับแต่เมนูนี้ต่างหากที่สำคัญสำหรับผม แก้มมันท่านผู้ชม เราจะเท่ขนาดไหนผมนี่เป็นคนหนึ่งในชีวิตที่ผมเคยพูดกับพวกนี้ตลอดเวลาว่าถ้าผมรวยได้ที่เมื่อไหร่ผมได้ใจเมื่อไหร่ผมจะทำอะไรกินนะผมจะทำ แก้มปลาช่อน
เก็บ ปลาช่อน
ผัดเผ็ดผมอยากจะกินแก้มปลาช่อนผัดเผ็ดแก้มอย่างเดียวเลยซื้อมาตัวที่เหลือทิ้ง
เฉพาะแก้มอย่างเดียวเลย
โอ้โห
แล้วกินแต่แก้มมันเห็นไหมไอ้ตรงแก้มมันตรงเนี้ย
อ่า
รวยแล้วเกิน
ผมอยากกินที่สุดในโลกคือแก้มปลาช่อนผัดเผ็ด
ไม่เท่าวันนั้นอ่ะอารวยถึงขนาดซื้อแก้มปลาช่อนไปกินได้อาเอาปลาช่อนไปทิ้งบอกนะไปทิ้งที่ไหน
คือแบบชอบมากแต่นี่วันนี้อันนี้ของจริงแล้วแล้วแก้มปลาทูมันเล็กกว่าเท่าไหร่แต่เขามีวิธีทำฮะแล้วมันทำให้อร่อยได้ยังไงต้องที่นี่ฮะท่านผู้ชมครับแก้มปลาทูทอดจากครัวเจ้าพระยาครับ นี่ครับร้านเขาครับนี่ฮะคนเราเป็นไตนะสบาย
ร้านครัวเจ้าพระยาอยู่ติดริมทะเลนะครับ
นี่ดูดิดูดิดูดิแล้วลูกก็มาช่วยกันนะลูกกี่คนฮะไต
ลูก3 คนครับ
ลูก 3 คนนี่ปลาทูสดๆนะท่านผู้ชมนี่สดๆมันทำไม่ยากครับแต่มันต้อง
ครับ ใช่ครับ ครับ เราต้องฉีกเอาแก้มปลาทู
นี่ปลาสดๆนะเอาแต่แก้มท่านผู้ชมดูดีๆนะเขาเอาแก้มไปทีละอันทีละอันทั้งซ้ายทั้งขวา
ออก ใช่ปลาสดๆ ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้ว
แล้วก็เกลือเหยาะละลายน้ำครับ
ละลายน้ำ แล้วก็
เอาแก้มไปล้างใส่แป้งมันด้วยใส่แป้งมันครับล้างเพื่อดับคาว
เอาแป้งมันด้วย เนี่ยเกลือกับแป้งมัน
ครับ
ล้างแก้มเนี่ยล้างแต่แก้มเนี่ยท่านผู้ชมเพื่อดับคาว
ครับ ครับครับ ดับคาวครับ
พูดเหลือเชื่อท่านผู้ชม
ล้างแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอามาใส่กระชอนใส่ที่ตะแกรงให้น้ำสะเด็ด
เนี่ย นี่เดี๋ยวก่อนนะล้างเสร็จแล้วไม่พอต้องมาล้างน้ำเปล่าอีก
เนี่ย อ่ะ ล้างนะ ใช่ล้างน้ำเปล่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็ม
ใช่ครับ
ล้างให้สะอาดสะอาดหมดแล้วตอนนี้แก้มสะอาดหมดก็สะเด็ดน้ำที่กระชอน
ครับ ใช่ครับ
คราวนี้ปรุงรสใส่
ด้วยซอสครับกับ
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสกับพริกไทย
พริกไทย
ครับ
ท่านผู้ชมจะจดใหญ่เลยไม่ต้องจดฮะสองอย่างเท่านั้นฮะซอสปรุงรสกับพริกไทยเท่านั้น
กับพริกไทยครับ ครับ
แล้วเอาแก้มที่ล้างเสร็จหมาดๆนั่นนะเอามาคลุก
แล้วก็มาคลุกกันครับ
ให้มันเข้ากันแล้วก็เอาไป
ทอดครับ
ทอดครับ นี่ฮะท่านผู้ชม
ทอดให้เหลืองนะ
ทอดให้เหลืองนี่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 
แล้วท่านกินแล้วท่านจะติดใจ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวยังไม่ถึงตรงนั้นฮะทอดจนเหลืองทอด
เหลืองแล้วครับ
เหลืองอย่างเงี้ยนี่นี่นี่ครับแล้วดูที่มันอยู่ริมทะเลท่านผู้ชม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำมัน
ครับ
เอามาสะเด็ดน้ำมันนี่ท่านผู้ชมดูดิดูดิแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปทำอะไรต่อแน่นอนเลยไม่ต้องฮะ
สะเด็ดน้ำมันครับ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องฮะใส่จานฮะ
อย่าบอก
ใส่จานเลยครับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ใส่จาน แล้วก็มีน้ำจิ้ม
ครับ
คล้ายๆกับน้ำจิ้มไก่อะแต่ว่าเป็นน้ำจิ้มที่เอามาจิ้มกับปลาแบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วท่านผู้ชมหากินได้ที่นี่ครัวเจ้าพระยาแก้มปลาทูทอดครับ
ใช่ครับ ครับ
ให้คุณผู้ชมดูดิคือมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย คือข้างหน้าเขาอะนะ ข้างหน้าปลาทูเลยเป็นแบบนี้เลย
สองข้างเลยครับสองข้างเลยครับ
สองข้างสองข้าง แต่เขาเอาออกนั่นน่ะเอาแล้ว
โอ้โห
คุณคนกินผมไม่รู้จริงๆผมสาบานนะอันไหนไหน คุณต้องลองจิ้มแบบน้ำจิ้มมาเดี๋ยวลองจิ้มอย่างน้ำจิ้มมาผมอยาก
เอาเปล่าๆอย่างนี้ก่อนนะเปล่าๆอย่างนี้คือไม่คาวเลยแล้วมีความกรอบ
นั่นเปล่าๆก่อน
แล้วมันก็แบบมันกรอบแล้วมีความเค็มๆมีอยากรสทอดของเขาอ่ะอร่อยมาก
อันนั้นนี้ลองแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ทีนี้พอจิ้มปุ๊บ เปลี่ยนอีกรสหนึ่ง
เหรอ
ของทอดพอเจอ
มันมันไหม
มันไม่มันนิดๆ
มันเค็มไหม
เค็มนิดๆ
เท่านั้น
แต่มันกรอบแล้วหอมมากเลย
กรอบ
กรอบและหอม
กรอบแล้วหอมมาก
แล้วมีประโยชน์มากครับ แก้มปลาทู
นี่ฮะมันมีแคลเซียมมันมีอะไรต่าง
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับผมไม่สนเลยฮะ
ครับ
ฮะ
เพราะว่าจะกินทั้งทีต้องเอาอร่อยก่อนตอนนี้เสียมไม่เสียมอร่อยไหมฮะ
อร่อย
อร่อย
คุณผู้ชมนี่ได้เลยแล้วผมตกใจเขาเลยอ่ะเขามีไอ้อย่างเงี้ยเป็นกระป๋องเนี่ย
นี่ นี่ ท่านผู้ชมครับมันไม่
ครับ แก้มปลาทูใส่กระป๋องครับ
ใส่แก้มปลาทูฮะท่านผู้ชม
<laughs>
เจ้านี้คิดได้ยังไงฮะเนี่ย
จริง
ทางนี้เลยครับ
คือคุณผู้ชมครับ
รสชาติครับ
ปลาทูอ่ะ
หัวอร่อยว่ะ
เอาจริงปลาทูอร่อยอยู่แล้วครับถ้าคนชอบกินปลาทูหนูบอกเลยว่า และที่สำคัญคือปลาทูของเขาเนี่ยสด การที่ทำแบบนี้ได้คุณผู้ชมเขาทำง่ายๆอย่างที่บอกครับแต่เพียงว่าคนทั่วไปอาจจะทำไม่ค่อยได้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีปลาทูสด
ใช่
เขาใช้ปลาทูสดปลาทูนึ่งทำไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ อ๋อเหรอ
ปลาทูนึ่งมันจะไม่ใช่แบบนี้
ใช่
อันนี้คือปลาทูสดแล้วที่สำคัญคือการทอดก็สำคัญคุณผู้ชมถ้า
เล่นไฟต้องเล่นไฟ
เกรียมไปกว่านี้มันจะออกขม มันจะออกแบบว่ามันจะไม่ไหม้ขมๆแต่เนี้ย วัตถุดิบอย่างที่ไต่วงให้บอกทุกคนมีแค่ซอสปรุงรส กับ
พริกไทย
พริกไทย
พี่ชาย
ครับ
ขยำขยำขยำแล้วก็ทอดคือหนึ่งคือเขาฝีมือแหละเขาทอดน้ำมันได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมนูนี้ครับครัวเจ้าพระยาง่ายๆอร่อยอร่อยเบสิกรับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
เลิกเลย ดูง่ายแต่ยากนะ
ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่านี่ทั้งหมดสวัสดีครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับนี่คือภรรยานะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วก็ที่เหลือนั้นลูกสาว
ครับหลานแล้วก็ลูก
ลูก
แล้วก็
สะใภ้
สะใภ้
ลูกชาย
ครับ
ไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะฮะ
ลูกชายถ่ายรูปอยู่ครับลูกชาย
ใช่ถ่าย
อ๋อยังถ่ายรูป
ถ่ายรูป
กล้องอยู่ครับ
อยู่นะครับเนี่ยลูกหลานช่วยกันทำงาน
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ช่วยกันใช้ตังค์ ไม่ลักษณะมองออกเลยครับ
ไม่
ช่วยกันใช้ตังค์
แล้วไต่ผมบอก รู้ใจจังเลยคุณไตรภพ
รู้ใจรู้ใจเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนเอาแก้มมานี่ท่านผู้ชมแล้วปลาไปไหนปลาทูไปไหนนี่ฮะมันกลายมาเป็น
ปลาทูซาเตียครับ
ปลาทู
ปลาทูซาเตียก็มีแล้วมันก็ยังกลายมาเป็น
ไส้ล่ะไส้ล่ะ
ปลาทูฟูครับ
เฮ้ย
ปลาทูอะไรนะเดี๋ยว
ตับ
ปลาทูฟู
ทีละเรื่องที่มันจะอะไรนะไอ้สองคนนี้
ปลา
ตกใจ
มันเป็น
ทูฟูครับ
ปลาทูฟูนะฮะ
ที่ อื่นเขามีปลาดุกฟู
เรามีปลาทูฟู
ที่เรามีปลาทูฟู
แล้วก็ยังมี
ตับปลาทูผัดชา
ท่านผู้ชมหากินที่ไหนลองไปสั่งที่ไหนร้านไหนก็ได้บอกขอตับปลาทูผัดชา
ก็ตับปลาทูผัดขิง
โอ้โหเขาโบกเลยอะ
เขา จะบ้าปลาทูมันมีตัวแค่นี้นี่ฮะเขาเพราะว่าความนี้มันสมบูรณ์แบบและยังมี
ตับปลาทูผัดขิงครับ
เอ้ย
โอ้โหท่านผู้ชม
ผัดสองอย่างครับปลาทูผัดชากับผัดขิงเพราะผมมีเรือจับปลาทูเอง
มันต้องไปครับครัวเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรสาครนะครับมันเป็นสุดสุนสุดปลาทูเลยนะฮะ
โอ้โหอร่อยจริงๆอะ
แล้ววันนี้อันนี้เขาเอามาให้นะนี่เขาเรียกปลาอะไรนะ
ครับ ปลาจระเม็ดทองครับ
เต่าเต้ย เหรอ
อ๋อจ
จักรพรรดิครับ
เตาเต้ย
ระเม็ด
เขาเรียกเต่าเต้ยใช่ไหมไม่ใช่เหรอดีกว่าเหรอ
ไม่ใช่ครับคนละอย่างครับก็ปลานี่จะสดไม่มีปัญหานะปลานี่รับรองได้อร่อยเราตั้งแต่เปิดร้านมา10
เหรอ
ปีขายไม่เคยมีปัญหาปลาเต่าเต้ยเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่นั่นจริงนะซื้อแล้วก็เสี่ยงบางทีมันจะความสดจะสู้แบบนี้ไม่ได้
อ๋อเข้าใจ แต่อันเนี้ยที่พูดว่ามันดีคือจับมาเอง
จับเอง
ใช่ครับ
แล้วเลยเอามาให้แต่ที่ให้นี่ให้ก้างนะฮะให้
ไม่ใช่ครับให้หมดเลยให้หมดเลยให้หมดเลย
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณสาวงขอบคุณครัวเจ้าพระยาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดมันเป็นความแตกต่างแตกต่างจริงนะตั้งแต่เห็นมาอยู่ดีๆเอาไอ้แก้มปลาทูมาทอดคุณว่าแตกต่างไหมล่ะ
เจ๋งอ่ะ โหนี่อยาก
สุดยอด
แล้วจะบอกถึงไ
ให้ลูกได้กินเลย หมุ้ย
แต่มุ้ย
ต่มุ้ยจะคืนไหมตัง
ว่างๆเดี๋ยวไปหานะครับแต่ว่าตังค์ไม่คืนนะแต่
ลาไปก่อนจนกระทั่งกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ผักที่มีวิตามินซีนะครับเป็นวิตามินซีที่สูงช่วยให้เม็ดเลือดขาวภายในร่างกายเนี่ยสามารถกำจัดเชื้อโรคต่างๆได้ดียิ่งขึ้นครับ
มันไม่ได้ขมอะไรเลยคุณผู้ชม
ดูนะ โหถามจริงก็ผมไม่กินไปได้ไงอ่ะ
ขม
ข้าวอบฟัวกาทรัฟเฟิลห่อใบบัวครับ มันเป็น fusion food ที่แบบสุดติ่ง
หนูต้องกัดคำว่าเหนือชั้น
ตัวข้าวมันอมทุกอย่างอยู่ข้างในเลย
ร้านอาหารจีนแต่เป็นแบบกวางตุ้ง
ครับ
กวางตุ้งเหรอ
ใช่ครับ
หนูขอเป็นคะน้าได้ไหมหนูชอบกินคะน้ามากกว่า
ครัวคุณต๋อย